สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการ This Bed We Made นะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องล่าสุดของผมเองนะครับ ก็แม่บ้านขี้เผือก ต่อเนื่องจาก part ที่แล้วเนี่ยต้องไปเอาไขควงนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะเอาไขควงมาเปิดช่องลมตรงนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ ต้องไปหาช่างประจำ โรงแรมนะครับ ซึ่ง เราต้องไปที่ใต้ดินหรือ เปล่า
Eugene must be down in Bernard's office.
นี่ไง
I should go ask him for a screwdriver.
ยู จีนน่าจะอยู่ที่ ออฟฟิศของเบอร์นาร์ดนะ ฉันควรที่จะต้องไปถามหา ไขควงจากเขานะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยด้วยนะ ครับ
Maybe I shouldn't wander around with my pockets full. Is there anything I can put down?
เมื่อกี้ตัวละครหลักเราบอกว่ากระเป๋าฉันเต็มอ่ะ เราเอาของทิ้งก่อนดีไหม เอาละครับ ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนเลยนะครับ ว่า คราวที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปตามเวลาที่ควรจะเป็นนะครับ เนื่องจากว่าตัวผมติดธุระนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็จะพยายามลงคลิปต่อเรื่อยๆนะครับ
Huh.
คุณเบอร์นาร์ดกลับมาแล้วนะ แน่ดึงหน้าซะด้วย ไอ้หนุ่ม มันโมเดลมันตลกตลก
<clears throat> It's Miss Belivet, isn't it?
คุณบริเวณใช่ไหม
What? Oh, Roy.
คุณ
Oh,
รอยค่ะ
right.
ใช่ ป้ายชื่อก็มีไอ้หนุ่ม ได้ดูละ
You're the one who took last week off, aren't you? You had to take care of your sister, I think?
เธอได้ลาป่วยไปหาคุณแม่ใช่ไหม
Mother. My mother.
ไปหาพี่สาวใช่ไหม แม่ค่ะ
She's very sick.
จริงๆแล้วแม่หนูป่วยมากเลย นะคะ
Well, I hope this doesn't become a recurring thing.
ฉันคิด ว่า
I need to know I can count on you.
I understand, sir.
ฉันเชื่
What are you doing here anyway?
อใจเธอ ได้นะ เธอทำ อะไรล่ะ
Are you on break?
อยู่ในช่วงพักเหรอ ถ้าเราเลือกอันนี้ก็คือจะเป็นการโกหกนะครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะโดนจับได้ว่าเราโกหก
No, I'm just getting a screwdriver.
ไม่ค่ะ ฉันแค่อยากได้
A screwdriver?
ไขควง ไขควงเหรอ
Loose vent.
เอาไป ทำอะไร
Well, that sounds like a job for Eugene, doesn't it?
ดูเหมือนจะเป็นงานของยูจินใช่ไหม
Yes, you're right.
Then leave the repairs to him.
ใช่ค่ะ งั้นก็ให้เขาทำเองสิ
Okay, I will.
โอเค ใช่ค่ะ ได้ค่ะ แล้วเราก็ ให้เขาไป อึดอัดนะ
Well, don't you look mischievous?
Oh,
Hey, Bean. If you're planning to give Bernard a good scare, sign me up.
เฮ้ย บี เฮ้ยแม่ถั่วน้อย
No, I'm looking for a screwdriver.
ฉันหา
For the vent. Linda asked Eugene to fix Bernard's window.
ไขควงน่ะ เปิดสำหรับ
Oh, I see.
ลินดาบอกว่าให้ยูจีนซ่อมของในซ่อมหน้าต่าง
Eugene?
ยูจีน เอาหายไปแล้ว ไม่อยู่นะ
What the hell?
อะไรกันเนี่ย
You'd better go and take a look. I'll stand guard by the elevator and make some noise if I see Bernard coming.
เธอควรไปดูนะ ฉันไปดูที่ลิฟต์เอง
Okay, thanks.
ฉันจะทำเสียงนะ ถ้า เกิดว่าเบอร์นาร์ด
I'll be quick.
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เร็วที่สุด คือเมื่อกี้เบอร์นาร์ดเขาบอกว่าให้เรา ไม่ปล่อยให้หน้าที่ซ่อมเป็นของยูจีนนะอย่าเถอะมันไม่เกี่ยวกับเรา ส่วนเราก็แอบเข้ามาในนี้นะ ด้วยเหตุผลบางอย่าง และเบธก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเสียงดังๆเฝ้าลิฟต์ให้นะครับ แล้วก็จะทำเสียงดังๆถ้าเกิดว่ามี คุณเบอร์นาร์ดเข้ามา เราต้อง เอาทำงานหลักของเราก่อน น่าจะต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อน โอเค
Opposing something that could help so many people just because it's close to your hotel? This is ridiculous.
เราสามารถช่วยคนได้มากมายอีกมากมายเลยอย่างนั้นเหรอแค่เราปิดโรงแรมแห่งนี้มันตลกเกินไปแล้ว เอาล่ะ โอเคนะครับ สรุปใหม่เลยก็คือ เราเขียนจดหมายหาเวสตันนะครับ ว่า ขอขอบคุณที่ทางเวสตันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะครับ มาช่วย renovate โรงแรมนี้ให้ แล้วก็ เราเนี่ย ทางคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้จัดการโรงแรมของเราเนี่ย เจ้าของโรงแรมของเราเนี่ย เขา ไปร่วม เขาได้ยินมาว่าคุณเวสตันเนี่ยร่วมต่อต้าน โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลท้องถิ่น ร่วมต่อต้านการสร้าง โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลท้องถิ่น และมันเป็นการต่อต้านอย่างหนักหน่วงเลยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงต่อต้านนะครับ แล้วก็เหมือนประมาณว่าจะชวนคุณเวสตันเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมต่อต้าน การสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้ นะครับ แล้วก็เหมือนทางยูจีนเนี่ยน่าจะเห็นว่า มันมีการร่วมมือกัน ว่าต่อต้านโรงพยาบาลนะซึ่งจริงๆมันไม่มีเหตุผลนะที่จะไปต่อต้านการสร้างโรงพยาบาลนะแต่ผมคิดว่าการที่เขาต่อต้านการในการสร้างโรงพยาบาลเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจล้วนๆนะครับเขาก็เลยไม่อยากให้โรงพยาบาลมันสร้างขึ้น แต่ยูจีนเนี่ยเขาไม่ใช่นักธุรกิจที่มองถึงผลประโยชน์เขามองถึงผู้คนเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้ เห็นจดหมายอันนี้แล้วก็เขียนข้อความไว้ในจดหมายว่า งั้นมึงก็อยู่กับความหนาวไปแล้วกันไอ้ปลวก คนไร้หัวใจนะครับ แบบคนจิตใจเย็นชาอะไรประมาณนี้นะ ก็น่าจะทิ้งงานไปเพราะเหตุประการฉะนี้นะ ผมไม่อยากให้ยูจีนถูกไล่ออก เพราะฉะนั้นเราก็จะทิ้ง กระดาษไปนะครับ แล้วก็
Aha!
inspect อันนี้
Let's get you to that vent.
เอานายไปให้ ช่องลมนั้นกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมตัดตรงเมื่อกี้ให้นะครับ น่าจะ
With this blizzard, Bernard's office will be a skating rink by the end of the day.
เข้าใจง่าย
Best to avoid that.
ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ด้วยพายุที่แรงขนาดนี้
On second thought, maybe some fresh air is exactly what Bernard needs right now.
เราไม่ควร เขาบอกว่าถ้าเราเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เนี่ยมันอาจจะ ทำให้ห้องเปียกได้นะ มันอันตรายมากเลย และตอนเมื่อกี้ที่เราเปิดเขาบอกว่า คิดดูอีกทีแล้วนะการเปิดหน้าต่างไว้อย่างนี้มันก็อาจจะทำให้ เขา รู้สึกดีขึ้นบ้างก็ได้นะเพราะว่า ยังไงเขาก็เป็นคนไร้หัวใจอยู่แล้วนี่นะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มันมีการเขียนอะไรนะครับ คุณรีดุก คนของผมเนี่ย ได้ทำตามข้อตกลงดังนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ตัวตนของเขาเนี่ยควรที่จะ ถูกเก็บเป็นความลับ ทั้งแขกแล้วก็เจ้าหน้าที่ แล้วก็ อุณหภูมิในห้อง 602 ควรจะอยู่ในอุณหภูมิที่ 22 องศา หมาของเขาควรที่ข้อ 3 นะครับ หมาของเขาควรที่จะ ถูกให้อาหารด้วย โรสบีฟที่ดีที่สุดครับ แล้วก็ห้องของเขาเนี่ยควรที่จะถูกทำความสะอาด ทุกๆวัน ในเวลา 11:30 น.นะครับ ในเวลานั้นเป๊ะๆด้วยนะ It should be bad ไข่เมนูไข่นะข้อต่อมาเมนูไข่เนี่ยควรที่จะถูกแบนจากห้องของเขา หรือแม้กระทั่งใน service order เลยนะ เพราะว่าน่าจะแพ้ไข่นะคุณรีดัก ไม่สิ นั่นแหละห้อง 602 นะครับเขาน่าจะแพ้ไข่ You should determine between of 4 and 5 เราควรรบกวนเขาแค่ช่วง 4 ถึง 5 โมงเย็นเท่านั้น No more request shall follow ไม่มี หากมีข้อเรียกร้องเพิ่มเติมเราจะแจ้ง กับพนักงานให้ทราบ ขอบคุณ โอเค ห้อง 602 นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับชั้นเรา แต่ว่า น่าจะเป็นคนที่ไอ้เจ้าหมอนั่นที่ถือ ถังนะครับ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ ที่เป็นหน้าเขาจะเด็กๆหน่อยครับคนนั้น น่าจะเป็นของคนนั้น ห้องที่คนนั้นเขาเอาหิมะไปให้ครับ ก็ส่งไปเรื่อยแล้วตรงนี้ เรามันขี้เผือกอยู่แล้ว inspect เช็คห้อง 602 ถามยูจีนให้ ซ่อม radiator โทรหาเวสตัน ออฟฟิศนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ขอโทษคุณมิสและมิสซิสเดรกสำหรับ วาเลนไทน์ครับ ห้องวาเลนไทน์ ball ที่ไม่อาจจะไม่ว่างครับ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง Speak with contractor คุยกับ contractor นะครับ คุยกับน่าจะเป็นช่างก่อสร้างนะครับ แล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายที่โอเวอร์เกินไป โทรหา เวสตันออฟฟิศอีกครั้งนะครับ ยังไม่ได้โทร แล้วก็ดีไซน์ ตัดสินใจพนักงานดีเด่น ประจำเดือนด้วย น่าจะยังไม่ได้เลือก ปี รอบนี้อาจจะไม่ใช่เวนดี้แล้วก็ได้นะ เพราะว่าเมียแกไม่ชอบ ลินดาไม่ชอบ
Ew. Is this Linda's?
อีนี่ของลินดาหรือเปล่า
Ew. Is this Linda's?
ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ก็เรียบร้อยอยู่นะว่า
Well, just look at these distinguished gentlemen.
โอ้ ดูชาย พวกนี้สิ
And a young Bernard.
แล้วก็เห็น เจ้าเบอร์นาร์ดตัวน้อยด้วย น่าจะเป็นพ่อกับแม่นะ รุ่นพ่อรุ่นแม่
Kinda wish I worked here when Raymond was in charge. Sounds like the hotel was very different back then.
เคลินตันโฮเทล เปลี่ยนมือ เลมอนรีดัก retire นี่ไง เลมอนรีดักเนี่ยเขา retire นะครับ ก็คือเลิกทำกิจการนี้ หลังจากที่ทำมามากกว่า 20 ปีนะครับ เคลินตันโฮเทลเนี่ย อยู่ใน downtown มอนทรีออลนะครับ ก่อตั้งโดย รีดัก brother เฟอร์แนน ในปี 1921 ครับ โรงแรมเนี่ย โรงแรมเนี่ยเป็น ที่ที่ผู้คนเนี่ยให้เหมือนให้ความสนใจมากครับ เป็นที่ที่ดีมาก จนกระทั่ง เฟอร์แนนรีดัก dead นะครับ ก็คือเฟอร์แนนรีดักเนี่ยตาย ก็คือปู่ของเรานะครับ ตาย ไอ้ปู่ของ เบอร์นาร์ดตายนะครับ ในปี 1929 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย รู้สึกว่ามาตรฐานของโรงแรมเนี่ยจะต่ำลงนะครับ แล้วก็บรรทัดนี้ก็คือ My wife and I เมียของผมแล้วก็ผมนะครับ อยู่ที่ แคริงตันในทุกๆปีในวันครบรอบการแต่งงาน แล้วก็พูดว่าคุณเกรสัน แล้วก็ คุณเกรสันเนี่ยคนที่มา ที่โรงแรมของเรา เป็นคนแรกที่มาที่โรงแรมของเราครับในปี 1925 เนี่ย หยุดมาที่ไม่ได้มาที่โรงแรมเราเมื่อ 2-3 ปีก่อนแล้ว ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปกับโรงแรมนี้นะครับ จากการที่คุณเลมอนรีดัก เกษียณตัวเองนะครับ มันก็เหลือคนเดียวที่ จะดู คนเดียวใน Redux Family นะครับ ก็คือ พี่ชายของเขานะครับ ก็คือเบอร์นาร์ด พี่ชายหรือน้องชายของเขา ก็คือเบอร์นาร์ด ในกรณีนี้น่าจะเป็นน้องชายนะ เบอร์นาร์ดเนี่ย ตอนนี้ได้เข้ามาควบคุมกิจการ หลังจากหลายปีผ่านไปเนี่ย โรงแรมก็ ค่อนข้างแย่ลงนะครับ แล้วก็คุณรีดักเนี่ยก็ ให้สัญญาว่า เขาเรียกว่าอะไร ให้สัญญาว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เนี่ย จะกลับมาที่แคลงตัน ก็คือพูดง่ายคือโรงแรมแห่งนี้นะครับ ถูกก่อตั้งในปี 1921 นะครับ โดยปู่ของเฟอร์แลนด์ เอ้ย โดยปู่ของ เบอร์นาร์ดนะครับ ชื่อรีดัก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ชื่อเฟอร์แนนด์นะครับ เป็นพ่อของรีดักนะครับ นั่นแหละ เป็นพ่อของรีดักนะครับ แล้วต่อมาเนี่ย ก็คือเฟอร์แนนด์ได้ตายลงนะครับ เลยเหลือแค่ คุณรีดักนะครับ แล้วคุณรีดักเนี่ยก็ เกษียณตัวเองจากโรงแรมแห่งนี้นะครับ คือตั้งแต่คุณเฟอร์แนนด์ตายเนี่ย มาตรฐานโรงแรมก็ drop ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ลูกค้าก็น้อยลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยคุณ เลมอนรีดักนะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายของ เบอร์นาร์ด ก็ได้เลิกทำโรงแรมนี้ไปนะครับ แล้วก็ทิ้งโรงแรมไว้ให้เบอร์นาร์ดเป็นคนดูแลต่อ ซึ่งก่อนที่จะทิ้งไปเนี่ย ก็ได้คำพูดส่งท้าย ก็คือให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะมาที่ เคเลงตันนะครับ แต่ว่าก็ เนื้อหาของข่าวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมคิดว่าโรงแรมมาตรฐานเขาต่ำลงเนื่องจากการเปลี่ยนมือของคนที่อยู่ในคนที่ดูแลนะครับ ซึ่งผมว่าเบอร์นาร์ดเองก็ไม่ได้ถึงกับ เป็นคนที่ จะดูแลโรงแรมแห่งนี้ได้ดีนักนะครับ มันก็เลยทำให้ มีความเป็นไปได้สูงที่โรงแรมตอนนี้ยอดขายมันเริ่มไม่ดีนะ
Surely your break is over by now.
No, it's not.
I came by here not too long ago and Andrew was already covering for you.
That's because I was in the ladies' room.
That's no excuse to...
เพราะฉันอยู่ใน ห้องน้ำหญิงไง
It's my time of the month.
มันเป็นช่วงนั้นของเดือนน่ะเถียงกัน
You're married, aren't you? So you know how it is.
เธอ แต่งงานแล้วใช่ไหมล่ะ
I have to go more often, and
คุณก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง
oh, sometimes I stain the furniture, and don't get me started on all the...
มันแบบโคตร เจ็บเลย
That's enough details.
เขาพูดถึงอธิบายเรื่องของเบนนะ
Miss Belivet, what were you
คุณเบลเวตเหรอ
doing in my office?
คุณทำอะไรในออฟฟิศของผม ถ้าเราตอบอันนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็หมายความว่าเราจะเข้าไปเอา screwdriver ก็คือไขควงนะครับ ความเป็นไปได้ต่อมาก็คือเขาจะถามถึง ยูจีนว่ายูจีนไปไหนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้นะ แล้วเราก็จะทำเป็นว่า ประตูมันเปิดอยู่แล้วนะครับ
I wasn't. I was simply closing the door.
ไม่ค่ะ เปล่า ค่ะหนู แค่จะปิดประตูเฉยๆ
Someone left it ajar.
Huh.
มันถูก เปิดทิ้งไว้น่ะ
Must have been Eugene.
น่าจะเป็นยูจีนแน่เลย เงียบครับ
Well, don't you have work to do?
แล้ว
Yes, sir.
เธอไม่มีงานเหรอใช่ค่ะมีค่ะ
Then get to it.
งั้นก็ไปทำสิ
Mr. Drake has asked to see you.
คุณเดรกเนี่ยอยากจะคุยกับเธอนะ
Again? God, he just can't get enough of me, can he?
จริงเห รอ โอ้เขาไม่
Just indulge him.
อยากเจอเขาอยากเจอนี่แล้วเหรอ
Apologize one more time for Friday's mishap.
ไปเจอ
Do whatever needs to be done.
เขา หน่อยนะขอโทษเขา หน่อย
We cannot afford to lose such loyal guests.
Okay, fine.
น่า เราไม่อยากจะ เสียลูกค้าที่ซื่อสัตย์ อย่างที่บอกครับมีปัญหาเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ โรงแรมมาตรฐาน drop ลง ด้วยเหตุผลบาง อย่าง
That was a close one.
Yeah,
นั่นเกือบไปแล้วนะ
I had a few cold sweats, but at least I found what I was looking for.
ใช่ เหงื่อไหล เลยแหละแต่ว่าฉันอย่างน้อยฉันก็ได้สิ่ง
Good.
ที่ฉันอยากจะได้นะ
Well, if you need me, I'll be attending to the whims and worries of our entitled client guests.
เยี่ยม เลยถ้าเกิด ว่า เธออยากได้ฉัน ฉันจะ
Don't be a stranger.
ถ้าเธออยากได้อะไร ฉันจะไปหาลูกค้าสักหน่อยนะ ฉันหมายถึงแขก แล้วก็อย่าทำตัวว่าฉันเป็นประหลาดนะ เอ้ย อย่าเกรงใจที่ถามฉัน
Bobby made it very clear he doesn't like anyone walking into his kitchen uninvited.
ยูจีนไม่อยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะหายไป แต่คิดว่าน่าจะอ่านเจอข้อความการต่อต้าน การตั้งโรงพยาบาลของเบอร์นาร์ดก็เลยโกรธนะ ในส่วนต่อมาเนี่ยคือ
Stairs,
อย่างเรื่องที่ผม
exercise. Elevator,
อธิบายไปนะครับ ว่ามาตรฐานโรงแรม
convenience.
drop ลงนะครับ
Yeah,
มีเรื่องของการที่
elevator wins this time.
สิ่งของเสียหายหลายอย่างนะครับ หลายครั้ง
Sorry, ma'am. How big did you say your party was again?
มันก็เลยทำให้มาตรฐานโรงแรม drop ลง
Whew.
ซึ่งทำให้เบสต้องไปขอโทษลูกค้าบ่อยครั้ง
Big.
แล้วก็เสีย
It might be a bit difficult to.
ส่วนลด ให้กับลูกค้าบ่อยครั้งเช่นเดียวกัน
Time to see what secrets that vent is holding.
Well,
ได้เวลาไปดูแล้วว่าไอ
maybe we could squeeze you in after the.
ช่องลมนั้นมันมีอะไร
That smell.
กลิ่นหอม นะ
If only we were allowed in there.
ถ้าฉันได้อนุญาตให้เข้าไปแล้วนะ ผมอยากจะทิ้งแม่งให้หมดนะ
I'm
รู้สึกว่ามันรกไปหมดแล้ว อยาก
sorry, ma'am.
เก็บไปไหมไม่ได้
I'm looking at our availabilities for that.
ในฐานะที่เป็นแม่บ้านนะครับ ถ้าเราจะทำให้มาตรฐานโรงแรมดีขึ้นนะเราก็ต้องเก็บขยะ
I know.
เท่าที่เราเห็นนะครับ
Yes. Just give me a moment, please.
ให้เวลาผมสักนิดนึงครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็น
Maybe. Ah, that's not good either.
เรื่องของ reception ครับ ไม่เกี่ยวกับเรา
Poor Nicole. No one should be stuck cleaning up the reception hall after a ball,
คุณนิโคนะ
even if they did draw the short straw.
นี้
How about...
เป็น นี้เหมือนเดิมเอกสารเหมือนเดิมนะ
This leak really needs to be fixed. I hope the weather doesn't make it worse.
ข้อความ ขึ้นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เราขึ้นไปไขช่องลมกันเลยดีกว่านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะมีเรื่องของการแปลติดขัดเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราก็จะพยายามตัดออกเท่าที่จำเป็นนะครับ
All right, let's open the vent.
เอาล่ะ ได้เวลาไปเปิดเว้นนะครับ ช่องลม แป๊บนึงผมอยากสงสัยอยากรู้ หมอนี่มันกลับมายัง อยากนะ
Oh, I guess I'm free to disturb room 508 now. But that's where Bernard and Linda were. Ew.
เฮ้ยงั้นฉันก็เข้าไปห้อง 508 ได้แล้วสิ แต่ว่ามันเป็นห้องที่ลินดากับเบอร์นาร์ดเพิ่งจะแบบ อีเปิดดูแล้ว ไหนๆก็ได้นะครับ เก็บ ไม่มีอะไรให้ทำครับ เก็บไบเบิล โอเคไม่นานห้องน้ำก่อนเลยอันดับแรกเคลียร์แล้ว จบห้องน้ำ เคลียร์ inspect say no to divorce ก็ทิ้งครับ ลบ คลีนแล้วหรือเปล่า น่าจะคลีนแล้วนะ โอเค คลีนแล้ว โอเค ปิดให้เรียบร้อยนะปึ๊บ ไม่น่ามีอะไรต้องเก็บนะ ยี่ ชุดนอนไม่ได้นอนนะ Inspect ไม่มีอะไรปกติ ทิชชู่ อีจริงด้วยนะ ดีเปิดไม่ได้ Inspect ทิ้ง โอเคปูเตียง เช็คของให้เรียบร้อย มี inspect แล้ว อ๋อ มันมีบล็อกกล่องทิชชู่ ติดบั๊กอยู่ ลืมไปเลย มีด้วยนะ น่ามีอะไร โอเค ปิดได้
I'm sure I'll find more laundry to add to the pile.
โอเคนะครับ เรากลับไปที่ การเปิดช่องเหมือนเดิมนะ ลองดู เปิดเลย ด้านนอก อ๋อ โอเค ใช้เลื่อนเมาส์ออก เอ้ย เลื่อนสกอร์เมาส์ เราก็หาเรื่องเรื่องไปเรื่อย <coughs> รหัสมอสอีกแล้ว ผมก็ลืมไปแล้วด้วยดิ กลับห้อง แล้วต้องเข้ามาห้องแขกด้วย โอเค ไหนดูซิ โอ้โห ยากเลยเนี่ย อันนี้คือตัว M นะครับ แล้วก็ 3 3 E Meet me นะครับ แล้วก็ เลข 5 2 มาตัวนี้ N ไม่ใช่ ตัวนี้ N 4 คือ I น่าจะเป็นคุณไหนปะ A G H T นี่ไง N G เลข7เลข7คือ Y in my F คือ room แน่นอน ใช่ไหม น่าจะใช่นะ วงเล็บปิด โอ้ อันนี้ไม่รู้ฮะ2คือ A อันนี้คือ L 8 คือ เปิด ไม่รู้ S ตัวนี้ก็ไม่รู้ B need to discuss นะ แน่นอนเลยผมว่า นี่ไง discuss เอา นี่ไง ใช่ไหม Meet me tonight in my room. Michael will be sleeping. We need to discuss our plan. ผมว่าน่าจะเป็น ตัว V
Meet me tonight in my room.
เนี่ย เจอฉันที่ห้อง
Michael will be sleeping. We need to discuss our plan.
ไมเคิลน่าจะหลับ เราต้องคุยแผนของเรา นี่ไงโตเลย ตอบแบบมั่วๆนะ เรียงตามรูปประโยค แล้วก็หลักฐานเดิมที่มี
Clarington Hotel reception desk, Beth speaking.
Clarington Hotel Reception เบธ คุยอยู่ค่ะ
It's me.
Oh, hello, Bean.
โอ้ฉันเหรอ
Anything new to report?
ว่าไงจ๊ะที่รัก มีอะไรอยากจะบอกหรือเปล่า I found another secret message. You can you look up case อ่าใช่
Actually, that's why I'm calling.
จริง ๆนั่นเป็น
Would you mind picking up another guest for me?
สิ่งที่อ่าน ที่บอก
Ooh, so you've got more names.
หาแขก ให้หน่อยได้ไหม
Yeah. Someone named Michael?
ใช่ฉันได้ยิน name Michael ชื่อ Michael นะ
Let me check the logbook.
ฉันจะเช็คให้นะแป๊บนึงนะครับ ประมาณนั้น ปิดปั๊บ
How did you get that name anyway?
I found another message written in secret code.
เอาชื่อ นั้นมาได้ไง ฉันเจอ
It says, "Meet me tonight in my room.
ข้อความลับ บอกว่า
Michael will be sleeping. We need to discuss our plan."
เจอ ห้องฉันด้วย ไมเคิลจะ หลับ
So another husband, huh?
น่าจะมีผัวใหม่
Maybe.
อย่างนั้นเหรอ
Well, there's a Michael staying in room 507.
อาจ จะนะ
Mrs.
ไมเคิลอยู่ใน ห้อง 507
Beaumont's room? But she doesn't have a husband.
โบมอนรูมเหรอ
She's here alone with.
แต่เธอไม่มีผัวนี่
Oh, Michael must be her son.
เดี๋ยวกันนะ ไมเคิล น่าจะเป็นลูกแน่เลย
I got him some extra blankets the other day so he could build a fort.
เธอขอ
Could Marcella?
ผ้าห่ม
Yes?
No, never mind. <laughs> So, what's next?
แล้ว
I guess I should go have a look at 507, but
เลยก็ น่าจะไปหาดูห้อง7 นะแต่ว่า
it's not on my list. There's a do not disturb sign on the door.
มันไม่อยู่ใน
Well, I could call the room to make sure no one's there.
list ของฉัน
Good idea.
ฉันควรโทรหานะ นั่นอะ
Hang on.
เพื่อที่จะเช็คว่ามี ใครอยู่ในห้องไหม ได้ยินเสียงครับห้อง507 เหมือนจะไม่มีคนอยู่
You've got the all clear, Bean. Head on over.
Thanks, Beth. I'll call you back.
เจอกันนะเบธเดี๋ยวฉันจะโทรกลับ เอาล่ะ ที่เราสรุปมาก็คือ เหมือนว่า ห้อง 507 เนี่ย จะมี คนพูดถึงไมเคิลนะครับ ซึ่งไมเคิลเนี่ยน่าจะเป็นลูกของคนที่อยู่ห้อง 507 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คิดว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยคนที่เป็นสามีเนี่ยน่าจะนอกใจมาคนที่อยู่ห้อง 507 นะครับ เราก็เลยต้องตามสืบดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะที่ห้อง 507